โอ้โหมาอยู่ฝั่งนี้นี่จะรุ่งหรือจะร่วงนะ ผมไม่ค่อยถูกชะตาฝั่งนี้เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยแต่ฝั่งนี้บวกบวกบ่อยเว้ยหรือเปล่าวะจำไม่ได้ เมื่อวานก็ได้ฝั่งนี้ที่บวกเยอะ
โชคดีเข้าเป้าโชคดีเข้าเป้า
เออโชคดีเข้าเป้าอย่างนี้ดิ เออ อาตัวนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ เอามาสองร้อยโอ้โห สองร้อยจริงฮะศูนย์หายไปหนึ่งตัว ผมชอบชอบเล่นเกมนี้อย่างนะผมชอบดูแม่งไอ้พวกโหดๆพวกที่มันเบ็ดเยอะๆเวลามันแตกแล้วแม่งเห็นแล้วสะใจเนี่ย <coughs> มังกรมาผมล่อสองบาทนะ แบบปุ้งปังนะปุ้งปังมันเมื่อวานหกร้อยหกร้อยแบบไม่สนเหี้ยอะไรผมออกแล้ว
ในที่สุดจากองค์ราชาที่สุดจากองค์ราชา
อย่างนี้ โอ้เออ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 พอได้โอ้โหเชี่ยนี่แม่งสามร้อยสามร้อย เนี่ย เก่งจริง เปลี่ยนแมปอะ ผมว่าทำไมมันแข็งอะมันเป็นตัวเปลี่ยนแมปเขารู้สึกว่าไอตัวเปลี่ยนแมปจะแข็ง เดี๋ยวได้อย่างเดียวฮะ บางทีผมยิงไปยิงมาไม่ดูเงินตัวเองไปดูเงินคนอื่นเหี้ย โคตรไว เงินตัวเองมีให้ดูไม่เดี๋ยวไปดูเงินเขาเป็นไงล่ะเราเศร้า เงินเขาเราเศร้ารู้จักเปล่า
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่คอน <laughs> โอ้ไม่คอน ใครเคยไปสัมผัสบ้างแล้วฮะ ใช่ เอ เอฟ สิบวันนะสิบวันสิบห้าวัน ช่วงก่อนผมได้ไปสัมผัสมานะ โอ้โหแทบเป็นบ้า
โอ้ไม่นะ
ไวกิ้งดากอนนะไวกิ้งดากอน เมื่อวานระเบิดง่ายมากนะวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด
หยุดนะ
เมื่อวานก็คือเมื่อวานนะวันนี้คือวันนี้เราจะมาปนกันไม่ได้ อดีตคืออดีตครับเราจมอยู่กับปัจจุบัน แต่ปัจจุบันตอนนี้เริ่มแย่แล้วนะ สถานการณ์ย่ำแย่นะ
ในที่สุด
เอ้ยหนึ่งร้อยมาแล้ว จับจับจับ
ในที่สุดจากองค์ราชา
โอ้เอ้ยอาจจะฟื้นชีวิตกลับมาก็ได้ใครไปรู้ล่ะ ใครมันจะไปรู้ล่ะ โอ้โหไม่ใช่กู ไอ้เฮียนี่เตะละ ไหนแล้วแต่วันนะ วันไหนแตกก็แตกเลย ไหนมันจะไปเข้าใจ ไม่บอกก็คงไม่รู้หรอก เฮ้ย เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ย แล้วต่อตอนแนบๆนะฮะ ก็มาบังกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ไหมล่ะ นั่นไง คนอื่นเขาได้เลย ล็อกเป้าก็ยิงรัวเกินไอ้เหี้ยสามรอบติด บ้าไปแล้วพี่ชาย โอ้โห โอ้โห ดูสีท่าเฉียดพันนะ โอ้โหหมดยับ เงินเขาเราเศร้าอะไรวะเนี่ย แย่จริง โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ หมดตูดเช่นเคยว่ะ เออทำไมหมดตูด เห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยเอาไปร้อยกว่าบาทแล้วไม่หมดตูด เอาปิดคลิปไปนี่นั่งบนนั่งบน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ